วันนี้เราจะมาตามหาหอยกาบครับ นี่คือที่ที่เรา สูบน้ำล้างบ่อไปแล้วนะครับ ก็จะมีหอยที่มันฝังตัวอยู่ในโคลนนะครับ นี่ จะหาประมาณนี้ นี่นะครับ บางตัวมันก็จะโผล่ขึ้นมา อากาศเย็นๆนะครับ ตัวเป็นๆนะครับ บางตัวก็จะอยู่ในโคลนนะครับ นี่ตัวหนึ่ง ถ้ามีน้ำอยู่คือมันมันยังสดครับ นี่ยังไม่เน่านะครับ นี่เห็นไหม เขากำลังหดเข้าไป นี่ ตัวหนึ่ง นี่จะมีรูประมาณนี้ขึ้นมาหายใจ ก็จะขุดเข้าไป อีกตัวหนึ่ง สดๆ นี่หาตามรูที่มันมีช่องอย่างนี้ครับ น่าจะมีอันนี้ก็มีนะครับนี่ มันเหนียวหน่อย ชุบ นี่ครับ นี่อย่างนี้น่าจะมีครับเป็นรู มันน้ำเข้าไป นิ้วจิ้มจิ้มดูนะครับ มันก็มีครับแต่ว่ามันอยู่ลึก ยังสดๆครับตัวใหญ่ด้วย ระวังนิดนึงนะครับมันจะคม เปลือกมันจะคมนะครับบางมันมีด ตรงนี้ก็ได้สี่ห้าตัวแล้วครับ แบบนี้น่าจะมี ตรงรูแตกๆเนี่ย อันนี้มีตัวครับ ก็จะเริ่มแทรกขึ้นมา นี่ ยังมีน้ำอยู่ นี่อีกอันหนึ่งนะครับ นี่จะมี นี่เป็นตัวเลย เห็นตัวแล้ว ชุบ นี่ครับ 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 แบบนี้ เป็นตัวอยู่ เนี่ยเขาอ้าปากหายใจอยู่นะครับ อันนี้มีสองตัวเลยครับ แน่นครับ